การเรียนรู้พระสมเด็จที่สภาพชำรุดเนี่ยเป็นวิธีการเรียนรู้ที่ง่ายนะครับ แต่การที่เราจะหาพระแบบนี้มาเรียนรู้เนี่ย มันยากนะครับ เพราะนั้นเวลาเราเจอพระชำรุดนะครับ เราอย่า มองข้ามหรืออย่ามองผ่านไปนะครับ ลองศึกษาเรียนรู้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ลองใช้เวลาเสียเวลากับพระแบบนี้สักประมาณ สี่ห้า นาทีดูนะครับ ลองวิเคราะห์จากรอยชำรุด รอยชำรุดเนี่ยของปลอมผมบอกทุกท่านเลยว่าของปลอมไม่สามารถที่จะทำเลียนแบบได้นะครับ แม่พิมพ์เนี่ยผมบอกทุกท่านนะครับว่าแม่พิมพ์พระสมเด็จเนี่ยสามารถแกะขึ้นมาใหม่ กดขึ้นมาใหม่ แล้วก็ทำผิว ในลักษณะปลอมขึ้นมาใหม่ได้นะครับ แต่ธรรมชาติตรงจุดนี้นะครับร่องรอยชำรุดพวกนี้ของปลอมเนี่ยผมบอกทุกท่านเลยนะครับว่าเขาไม่สามารถทำปลอมได้ เพราะนั้นเวลาเราดูพระสมเด็จสภาพชำรุดนะครับ พระที่มีลักษณะชำรุดเสียหายที่เกิดจากกาลเวลานะครับ เราเห็นร่องรอยความเสียหายของพระนะครับ เราก็จะรู้ว่าพระอันเนี้ยผ่านกาลเวลาผ่าน การเก็บรักษาแล้วก็ผ่านการใช้มายาวนาน ให้สังเกตดูนะครับ ผิวปูนเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่แห้งนะครับ เป็นผิวปูนที่แห้งเนี่ยเขาจะมีคราบขึ้นเป็นลักษณะการงอกของคราบที่มีลักษณะเป็นละอองเม็ดเล็กๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆแผ่กระจายออกเป็นวงกว้างนะครับ ผิวที่ถูกใช้สัมผัสนะครับ จะเป็นผิวที่นูนสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า บริเวณหน้าอกพระพักตร์นะครับ หัวเข่าทั้งสอง แล้วก็ฐานทั้งสามนะครับ ส่วนขอบด้านข้างเนี่ยหรือว่าเส้นซุ้มนะครับ พยายามสังเกตดูนะครับ ว่าเขาจะมีเนื้อหาที่มีลักษณะเป็นธรรมชาติของเขานะครับ ซึ่งการแตก กระเทาะของพระเนี่ย พยายามดูนะครับว่าเขาเป็นธรรมชาติหรือมันมีร่องรอย การทำที่เป็นฝีมือของมนุษย์สร้างขึ้นมาหรือว่าตก ตกแต่งเพื่อเอ่อหลอกตาเรานะครับ การเรียนรู้พวกนี้พยายามสังเกตเบื้องต้นในสิ่งที่ผมบอกนะครับ แล้วพระที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ จดจำอัตลักษณ์แล้วก็วิธีการดู พระแบบง่ายๆไว้นะครับ พระชำรุดเนี่ยเป็น องค์ครูที่ง่ายที่สุดแล้วก็พระพวกนี้นะครับเขาไม่สามารถหลอก ตาเราได้ถ้าเรามีความรู้ แล้วนะครับ ส่วนพระปลอมนะครับ ผมบอกทุกท่านนิดนึงนะครับ ว่าพระปลอมเนี่ยเขาทำผิว ในลักษณะแบบนี้ไม่ได้เนี่ยพวกผิวด้านข้างเนี่ยพยายามจำผิวด้านข้างไว้นะครับ พระแท้เนี่ย เวลาเรียนรู้นะครับ พยายามดูคราบที่มีลักษณะเป็นสีเหลืองๆแล้วก็จะมีลักษณะรอยเป็นปื้นเป็นแผ่นพวกนี้นะครับ ตรวจสอบ จุดนี้นะครับเขาจะมีความเก่าเนี่ยปรากฏไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังหรือว่าขอบข้างนะครับทุกอย่างเขาจะเป็นจุดเรียนรู้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่า ลักษณะ คราบแบบนี้นะครับของปลอมเนี่ยผมบอกทุกท่านเลยนะครับเขาไม่สามารถที่จะทำได้นะครับส่วนคนที่บอกว่าพระอันเนี้ยปลอมเก๊เก่าหรือว่าอะไรทุกคนจะต้องใช้สติในการวิเคราะห์นิดนึงนะครับว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันสามารถ เป็นจริงได้หรือไม่นะครับบางคนเนี่ยพูด พูดได้แต่ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ ข้อเท็จจริงได้เพราะฉะนั้นเราต้องแยกให้ออกนะครับระหว่างข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นนะครับวันนี้ก็ฝากความรู้ง่ายๆนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับถ้าทุกคนเอ่อเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์สามารถกดเข้ามาดูได้นะครับหรือบันทึก วิดีโอนี้ไว้ฟังเอ่อ สิ่งที่ผมบรรยายสอนเนี่ย ซ้ำๆบ่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะเริ่มเข้าใจยุคนี้เป็นยุค เขาเรียกว่ายุค วิทยาศาสตร์ยุคที่สามารถตรวจสอบได้ยุค ที่สามารถที่จะพิสูจน์ได้นะครับพระสมเด็จไม่มีใครเกิดทันนะครับผมก็เกิดไม่ทันคนเฒ่าคนแก่ในยุคสมัยนั้นก็เกิดไม่ทันแต่ทำไมเรารู้ว่าพระแบบนี้แท้เพราะอะไรเพราะว่าเขามีการสอนมีตำรามีวิธีการเรียนรู้นะครับ การสอนของพระเอ่อการสอนดูพระเนี่ยก็สอนจากรุ่นสู่รุ่นนะครับใครมีพระ สมเด็จเนี่ยเขาก็จะนำเอามาสอน ให้ลูกหลานหรือว่าลูกศิษย์ที่เขาสนใจหรือว่าคนที่สนใจอยากเรียนรู้เนี่ยก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับวันนี้ก็ฝากความรู้ไว้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ